ถ้าเรามีตัว jammer ดีๆมีอุปกรณ์ที่เราแทรกแซงมันได้นะเราก็แทรกแซงมันแล้วก็กดปุ่ม Return Home ก็หมายความว่าคุณหิ้วระเบิดมาจากไหนก็หิ้วระเบิดไปทิ้งณจุดนั้นนั่นแหละคือหมอผีคนไหนส่งมึงมาก็จงกลับไปหาหมอผีคนนั้นนะฮะอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับนะฮะก็ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องหารือทางกองบัญชาการกองทัพไทย ในการรับมือกับโดรนนะครับและหลายครั้งครับเรื่องที่สองนะครับในเรื่องของเสื้อเกราะนะครับเมื่อกี้ที่ทางท่านผู้ใหญ่วุฒิไกรใช่ไหมครับแล้วก็หลายท่านนะครับก็บอกว่าขอสัก3ตัวได้ไหมแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าแต่ว่ามี15คนทีนี้จะอยู่ยังไงล่ะครับ15คน คราวนี้คนที่ได้เสื้อเกราะเหนื่อยนะครับต้องยืนข้างหน้าสุดนะฮะ จริงไหมฮะลองนึกภาพนะครับยังไงดีล่ะ ท่านผู้ใหญ่ยิ่งคนไม่อยากใส่เสื้อเกราะแล้วนะเพราะถ้าใส่เสื้อเกราะที่อยู่หน้าเลยนะใช่ไหมฮะนะฮะอย่างนั้นผมคิดว่าแต่ในเรื่องนี้เมื่อกี้ผมได้หารือกันที่เมื่อกี้เหตุหันไปคุยกันไม่ใช่ว่าไปคุยเรื่องอื่นนะครับก็เข้าใจว่างบประมาณในปี2569เนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับทางท่านอนุกรรมาธิการงบครุภัณฑ์เนี่ยนะครับท่านก็บอกว่ามีการอนุมัติให้กับกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของอาวุธปืนแล้วส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของเสื้อเกราะแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวทางพวกผมจะไปติดตามการเบิกจ่ายการจัดซื้อจัดจ้างนะครับงบประมาณตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่าควรจะต้องเอามาโฟกัสกับในพื้นที่ที่มีความจำเป็นก่อนคือพื้นที่ในแนวชายแดนนี่แหละนะครับซึ่งเดี๋ยวอย่างไรก็ตามเดี๋ยวพวกผมจะกลับไปทำการบ้านในเรื่องนี้ต่อแต่งบประมาณเนี่ยเท่าที่ผมตรวจสอบเนี่ยนะครับก็มีการอนุมัติงบประมาณในปี2569แล้วแล้วก็เดี๋ยวอย่างไรก็ตามยังมีกลไกของงบ ถ้าเกิดมันมีกลไกของงบกลางปีหรืออย่างไรในกลไกของงบปี70เนี่ยนะครับถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยนะครับณขณะนั้นเนี่ยเสนอมาเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีเหตุมีผลในการที่จะพิจารณางบประมาณนะครับเพราะว่าในส่วนสภาเนี่ยก็มีในส่วนของการปรับลดแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นอย่างเนี้ยผมว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องปรับลดแต่อย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของการอภิปรายในวาระที่1ในเชิงของหลักการเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะไปสะท้อนให้นะครับก็ตรงนี้ก็ผมคิดว่าในเรื่องของเสื้อเกราะนะครับแล้วก็เรื่องอาวุธปืนเท่าที่จำเป็นเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ได้มีใครขัดนะครับคือไม่งั้นบอกว่ามี15นะครับโอน้อยออกเอา3คนมาใส่เสื้อเกราะปรากฏไอ้คนที่ได้โอน้อยออกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะฮะโชคดีคุณได้เสื้อเกราะโชคร้ายคือคุณอยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งปิดท้ายอีกคนหนึ่งเป็นเป้าหลอกอ้าวอย่างนั้นผมขอไม่ได้เสื้อเกราะอาจจะดีกว่าถูกไหมฮะ นะสุดท้ายในเรื่องของเมื่อกี้ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านก็พูดถึงเรื่องของเงินชดเชยเยียวยาละ 3,000 บาทเนี่ยก็เป็นกรณีเงินขอรับคำช่วยเหลือนะครับของผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมซึ่งเป็นกรอบ ปกติของกระทรวงพม.ครับดังนั้นไม่ต้องประหลาดใจว่าทำไมถึงได้เฉพาะ กลุ่มเปราะบางนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราจำได้ไหมครับในกรณีที่มีน้ำท่วมก็ดีอุทกภัยก็ดีเนี่ยเข้าใจว่าก็จะมีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องชื่นชมฝ่ายปกครองอย่างมากในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติจากเหตุสงครามหรือเหตุสู้รบเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นประกาศเมื่อกี้ผมเช็คแล้วก็ประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัตินะครับที่อำเภอบ้านกรวดเราเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมติครม.เนี่ยมีการอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาอย่างใดเช่นในกรณีอุทกภัยก็จะมีครัวเรือนหนึ่งเท่านี้พันบาทเท่านี้พันบาทก็จะมีกลไกของผมเข้าใจว่าเป็นกพชอ.นะครับก็จะสำรวจก่อนนะเข้าใจว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะทำประชาคมก่อนแล้วก็กชพอ.เนี่ยคือคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือเนี่ยระดับอำเภอเนี่ยก็จะสรุปส่งกชพจ.ระดับจังหวัดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะดำเนินการเบิกจ่ายแต่เข้าใจว่าเมื่อกี้ผมนั่งกดดูเนี่ยเข้าใจว่ายังไม่มีมติครม.ในเรื่องนี้ซึ่งเดี๋ยวผมกับทางท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยแล้วก็ทางสสที่อยู่ในที่นี้เนี่ยนะก็จะใช้กลไกของสภาเนี่ยในการที่จะให้ข้อเสนอแนะและให้ข้อสังเกตเนี่ยว่าในกรณีนี้ควรมีมติครม.เนี่ยหรือไม่อย่างไรนะครับที่จะต้องอนุมัติความช่วยเหลือคือไม่ใช่แค่ครัวเรือนที่อยู่ในบ้านกรวดนะครับแต่ว่าตามที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้พูดไปคือว่าครัวเรือนทุกครัวเรือนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ควรจะต้องได้รับการชดเชยเยียวยาอย่างเท่าเทียมกันด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปหารือกันในสภาอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้กลไกกรรมาธิการต่างๆซึ่งผมเข้าใจว่าตัวพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยน่าจะทำได้นะครับเพียงแต่ว่ารอเพียงแค่มติครม.แล้วก็อนุมัติงบประมาณมาเท่านั้นเองซึ่งงบประมาณปี69ก็เพิ่งผ่านสภาไปผมเมื่อกี้ผมหารือกับทางท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าถ้าในกรณีนี้ทางรัฐบาลเนี่ยประสงค์ที่จะใช้อนุมัติใช้งบกลางในกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเนี่ยซึ่งวันนี้มันฉุกเฉินแน่ๆจำเป็นแน่ๆเนี่ยทางพวกเราเองก็คงจะไม่ติดขัดแต่ประการใดแล้วก็จะเร่งรัดนะครับผ่านกลไกสภาตามรัฐธรรมนูญเนี่ยให้รวดเร็วด้วยซ้ำซึ่งเดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยนะครับก็จะเร่งทำงานในส่วนนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ประมาณนี้ครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดยังมีความทุกข์ร้อนความ ไม่สบายอกสบายใจแต่อย่างใดเนี่ยนะครับพวกเราก็ยินดีที่จะรับฟังเสมอนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องโดรนที่บอกว่าเมื่อกี้ทางท่านกำนันบุปผาบอกว่าบินประมาณ 20-30 ลำเนี่ยต่อวันหึงหึงหึงกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นแมลงหวีแมลงวันมันก็ตบได้ใช่ไหมโดรนมันบินสูงจะให้ทำยังไงเอาหินปาก็มันก็ปาไม่ถึงใช่ไหมครับก็เดี๋ยวทางคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยก็จะรับเอาเรื่องนี้นะครับไปหารือกับทางกองบัญชาการกองทัพไทยว่าจะ ดำเนินการอย่างไรในการจัดการกับโดรนเรื่องนี้คือไม่ใช่แค่กรณีนี้นะครับ ในเหตุปะทะในครั้งถัดๆไปผมคิดว่าโดรนเนี่ยนะครับหรืออากาศยานไร้คนขับเนี่ยน่าจะเป็น ประเด็นสำคัญที่จะใช้ในการสู้รบและในการก่อกวนเนี่ยซึ่งผมว่าประเทศเราก็ควรจะต้องเตรียมมาตรการในการป้องกันเอาไว้นะครับซึ่งจริงๆมันมีระบบนะครับจริงๆโดรนเนี่ยมาพูดในดินแดนอีสานใต้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับการทำคุณไสยใส่เรานึกภาพไหมเหมือนส่งผีมาบินมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีแอนตี้โดรนนะครับ เราก็สามารถที่จะเสกคาถาแล้วก็ส่งผีมันกลับไปถูกไหมครับเขาเรียกว่า return home คือส่งมันกลับบ้าน ถ้าเกิดเปรียบโดรนเป็นผีนะครับแล้วหิ้วระเบิดมาใช่ไหมฮะถ้าเรามีตัว jammer ดีๆมีอุปกรณ์ที่เราแทรกแซงมันได้นะเราก็แทรกแซงมันแล้วก็กดปุ่ม return home ก็หมายความว่าคุณหิ้วระเบิดมาจากไหนก็หิ้วระเบิดไปทิ้งณจุดนั้นนั่นแหละคือหมอผีคนไหนส่งมึงมาก็จงกลับไปหาหมอผีคนนั้นนะฮะอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับนะฮะก็ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องหารือทางกองบัญชาการกองทัพไทย ในการรับมือกับโดรนนะครับและหลายครั้งครับวันนั้นก็มีการหารือครับก็มีชาวบ้านบอกว่าอยากจะได้ตาข่าย กันเอาไว้นะครับเผื่อว่าเขาทิ้งระเบิดอะไรมาแล้วทิ้งระเบิดจากโดรนทิ้งระเบิดมา ไอ้เรื่องเนี้ยผมวันนั้นผมก็ได้หารือครับว่าเขาบอกขอบังเกอร์ที่ทางผู้ใหญ่บ้านอยู่ได้ไหมบังเกอร์อื่นๆถ้ามีจำกัดก็ไม่ต้องมีผมนั้นผมก็หารือกับผู้ใหญ่บ้านครับผมว่าการมีตะข่ายเนี่ย บังเกอร์อื่นเนี่ยไม่มีมีแต่บังเกอร์เนี่ยมีตะข่ายมันจะเป็นการชี้นำให้ฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะ แล้วสองไอ้ตะข่ายเนี่ยถ้าเกิดเขาทิ้งระเบิดมาจริงๆไอ้ตะข่ายมันไม่น่าจะ รับระเบิดไหวนะ ผมว่ามันเป็นเป้านะมองเห็นสูงๆอ้าวไอ้อื่นๆมันเป็นบังเกอร์ธรรมดาแต่บังเกอร์นี่อ้าวมีสีเขียวสีฟ้าคุมน่าจะเป็นยุทธศาสตร์เป็นตำบลกระสุนตกที่สำคัญผมก็รู้สึกว่าน่ากลัวมากกว่าผมว่าเราใช้เทคโนโลยีสู้กับมันดีกว่าถูกไหมครับคือผีมาจากไหนก็ส่งไปหาหมอผีคนที่ส่งมึงมานั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะหารือกับทางกองทัพต่อไปนะครับก็เรื่องนี้ขอให้อุ่นใจนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ทางท่านนายอำเภอเอกวัฒน์นะครับไว้ในเบื้องต้นแล้วในส่วนของชรบเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมก็กลับไปนะครับแล้วก็ทำหนังสือนะครับถามไปยังทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็กำลังติดตามอยู่นะครับว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านมีความเห็นอย่างไร ผมเข้าใจว่ามันก็มีเรื่องความผูกพันในเชิงงบประมาณถูกไหมครับแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าในช่วงที่ ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยสงครามก็ดีหรือว่าน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งใดๆก็ดีเนี่ยที่มีความจำเป็นต้องใช้งานชรบและรวมทั้งอสด้วยนะครับผมคิดว่า ตัวระเบียบเนี่ยควรจะต้องอาจจะลองทบทวนดูว่าให้สามารถในการที่จะจ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยนะครับให้กับทางผู้ปฏิบัติงานอย่างชรบได้หรือไม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะตามในเรื่องนี้ต่อนะครับนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่าในช่วงที่ภัยพิบัติเนี่ยซึ่งผมก็หารือกับทางท่านนายอำเภอเนาะเพราะนายอำเภอท่านก็ปรารภกับผมแล้วก็พูดกับผมแบบ หัวใจของความเป็นเพื่อนร่วมงานอะว่า ทางท่านเอกวัฒน์เนี่ยทั้งในอำเภอบอกเวลาที่ผมไปไหว้วานหรือไปขอให้ชรบเนี่ยได้ช่วยปฏิบัติหน้าที่เพราะต้องยอมรับถ้าไม่มีหน่วยลาดตระเวนเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จะ กังวลเรื่องทรัพย์สินถูกไหมครับเรื่องสัตว์เลี้ยงต่างๆถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยกลไกของชรบเนี่ยเป็นกลไกที่สำคัญมากๆที่จะทำให้การอพยพเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะรับการบ้านนะครับไปติดตามในเรื่องนี้ต่อแต่เบื้องต้นเนี่ยได้ทำหนังสือเนี่ยนะฮะถามไปยังทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวก็จะตามในเรื่องนี้ต่อ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า